สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องรายงานด่วนๆนะครับ ตอนนี้อ่าณลานพ่อปู่นะครับ แล้วก็หน้าบ้านลุงป้านะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องฝนตก โปรยปลายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ฟ้าก็แลบร้องนะครับ ผมอย่าง สนั่นหวั่นไหวนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ไม่มีลมแค่นั้นนะครับ ผมแต่ฝนตกแรงนะครับ ผมฝนตกแรงฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ แต่ไม่มีลมแค่นั้นพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห มาดูกันพ่อแม่พี่น้องมาดูกันมาดูกันรถหมอหนุ่มนี่เปียกหมดเลยพ่อแม่พี่น้องรถหมอหนุ่มนี่เปียกหมดเลย โอ้โหหมอหนุ่ม ทนฝนนะครับรถสีมันนะมาตรฐานนะพ่อแม่พี่น้องสีมาตรฐานก็เลยทนฝนนะครับ ผม ทนแดดทนฝนนะครับ ผมก็เอาไปจอดไว้ที่ตรงนั้นนะพ่อแม่พี่น้องนะอืม แล้วณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผมฝนก็ตกเรื่อยๆนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องฝนตกเรื่อยๆฟ้าก็ร้อง มัวมน ไม่ใช่นั่งกอดเข่ามองฝนนะพ่อแม่พี่น้องนะ นั่งเอาอย่างอื่นกายหน้าผากนู่นนะครับ ผมมองฝนนะครับ ผม อ่า ปีนี้นะครับ ผมอุดมสมบูรณ์นะครับ ฝนก็ตกดีนะพ่อแม่พี่น้องนะฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนตกดีนะครับ ผม ถ้าเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ ผมก็เป็นดินดำน้ำซุมนะครับ ผม อ่าดินดำน้ำซุมได้แค่แก้งห่างนะครับ มัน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 ได้น้ำหลายๆมันจนได้แค่น้ำนะครับ ผมบอยพี่น้องโอ้ย เป็นตา อยู่เถอะได้ครับบ้านกกอกบรรยากาศดีได้พอพี่น้องได้หลายคนที่ครับ ที่มาหลงเสน่ห์ของบ้านกกอกนี่เพราะว่าเพราะว่า มันอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมบอยพี่น้องอุดมสมบูรณ์มีท้องไห้ท้องหน้านะครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ผมบอยพี่น้องนะ ปีนี้นะครับ ผมมีองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ผมเพิ่นก็เลย อ่าดลบันดาลนะครับ ผมเมื่อฝนตกดีนะครับ ผมฝนตกดี อืม กบเขียดอยู่ห้วยปุ้งก็ ฮ้องสนั่นหวั่นไหวอยู่นะครับ ผมพอพี่น้อง ชักเป็นเพอเดอร์ครับ ผมพอพี่น้องเพิ่นยังเอินห้วยปุ้งนะครับบ่าวต่อยเกิด เกิดมานะครับเอ่อ ก็ได้ยินคำว่าห้วยปุ้งตลอดเลยนะครับ ผมไม่ได้ เวลาเขาเขียนเขียนเป็นห้วยบุ้งนะครับ ผม คนแต่ก่อนนะเขา เขาเว้าไม่ชัดนะครับ ผมเวลาไปเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเว้าไม่ค่อยชัดนะครับ เขาคนบ้านก็เขาขี้ลักอายได้พอไหมน้องเอ้ยเขาขี้ลักอายเขาเว้าไม่ค่อยชัดดอก เวลาเห็นนั่นคนเจ้า เจ้านายใหญ่ๆเนี่ยเขาละลักอายว่าทอมีกล้าเว้าเสียงดัง เว้า จากอ่า จากอ่าปอป่าเลยเป็นบ่อใบไม้ครับ บุ้งกับปุ้ง ปุ้งกับบุ้งมัน มันกับคือคือเดียวหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ยฟ้าเจ้าก็แลบดุแท้เนาะควายแห่งยานแห่งเสียวเจ้าอยู่นี่ เออ เอานะครับผมบอยน้องรายงานสดๆร้อนๆนะตอนนี้นะครับผมบอยน้องฝนก็ตกโปรยปลายลงมาเลยๆครับผม ตรงนี้มัน โอ้ มันละแค่ชั่วโมงแหละครับผม จะถึงชั่วโมงแล้วนะครับแคมชั่วโมงก็ จะถึงชั่วโมงแคมแปลว่าใกล้นะครับผมเอ่อจะใกล้จะถึงชั่วโมงแล้วนะครับบ่าวต๋อย ก็ เพิ่งได้ถ่ายคลิปให้ดูให้ชมกันนี่แหละครับผมบอยน้องตกตั้งนานแล้วบ่าวต๋อย โอ้รายงานรายงานสดๆร้อนๆดีกว่านะครับผมบอยไปน้องนะเออ ว่าสถานการณ์ อ่าณหน้าลานพ่อปู่แล้วก็ณหน้าบ้านลุงป้าตอนนี้นะครับมีฝนตกแรงๆรัวๆมานะครับผมแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับผม รายงานก็ภาษาไทยผสมภาษาไทยนะครับผมมี ของช่องบ่าวต๋อยนะครับรายงานสดๆร้อนๆกันไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ่ายภาพวิวให้เห็นกันจะๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องว่ามี ฝนตกโปรยปลายลงมานะครับอย่างรุนแรงนะครับผมไม่มีแต่ลมนะครับผม ฟ้าแลบฟ้าร้องมีนะครับผม แล้วก็ฝนกระหน่ำลงมาเป็นช่วงๆพักๆนะครับผมบางช่วงก็จะเบานะครับบางช่วงก็หนักนะครับผม เพราะว่ามันกินเวลายาวนานเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะกินเวลายาวนานเหลือเกิน เอานะครับผมบอยน้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบอยน้องคลิปนี้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมบอยน้องติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ รายงานข่าวสดแบบนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น